สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ 5 ข้อขอเคลียร์เรื่องเบาหวานก็กลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีประเด็นสำคัญค่ะ เรื่องราวที่เราอยากจะคุยกันก็คือเรื่องของเบาหวานกับการขับรถนะคะ ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญที่สำคัญของเรานะคะ ก็คือแพทย์หญิงพันทิพย์ตันติวงศ์ท่านเป็นอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อ โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอเอคะ
สวัสดีค่ะพี่แมวค่ะ
คุณหมอเอคะพูดถึงเรื่องเบาหวานกับการขับรถอยากจะถามคุณหมอว่าเป็นเบาหวานเนี่ยขับรถได้ไหมคะ
จริงๆเป็นเบาหวานนะคะก็สามารถที่จะขับได้แต่ว่าจะเป็นเบาหวานที่ควบคุมโรคเบาหวานได้และไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะพี่แมวแต่ถ้าเป็นรายที่เป็นเบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้นะคะแล้วมีภาวะแทรกซ้อนอันนี้เราต้องคุยกันก่อนค่ะ
แล้วพอพูดถึงโรคแทรกซ้อนถามว่าแล้วโรคแทรกซ้อนเบาหวานแบบไหนอะคะที่จะขับรถไม่ได้หรือว่าได้ตรงนี้เคลียร์อย่างไรดีคะ
ค่ะการที่เราจะขับรถนะคะมันต้องใช้หลายอย่างเลยนะคะต้องใช้สายตาที่ดีต้องใช้ประสาทสัมผัสที่ดีมือและเท้าก็ต้องรับความรู้สึกได้ดีเนาะพี่และนอกจากนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของระดับความรู้สึกตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยต้องเต็มร้อยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นในคนไข้เบาหวานที่มีความเสี่ยงบางอย่างที่มันมีผลต่อ3ปัจจัยที่กล่าวไปเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นตานะคะเบาหวานขึ้นตาก็คือหลอดเลือดตาที่ว่ามันมีปัญหาของจอตาเนี่ยค่ะจะมีตาพร่ามัวก็อาจจะมีปัญหาต่อการขับรถได้
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าในรายที่ว่าเป็นเบาหวานแล้วมีปัญหาในเรื่องปลายประสาทเท้าที่มันเสื่อมอะค่ะ คนไข้ก็จะมีอาการชาเท้ารับความรู้สึกของเท้าลดลงกลุ่มนี้ก็เสี่ยงค่ะ
อืม
แล้วยิ่งเฉพาะกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนี่สำคัญมากเลยก็คือกลุ่มที่มีเรื่องของความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเวลาที่คนไข้เบาหวานมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอาการเริ่มต้นก็จะเริ่มมือสั่นใจสั่นหิวข้าวตาพร่ามัวถ้ามีอาการดังนี้เนี่ยต้องรีบแก้ไข
อืม อื มค่ะ อืม อืม
ถ้าแก้ไขไม่ทันก็จะหมดสติเลยพักได้ด้วยนะคะ
อืม
หากว่ามีอาการน้ำตาลในเลือดต่ำบ่อยๆบ่อยๆเลยนะคะกลุ่มนี้จะยิ่งเสี่ยงมากๆเพราะอาการเตือนจะไม่มีพอน้ำตาลต่ำปุ๊บ
อืม
หมดสติเลยนะคะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยถามว่ากลุ่มไหนที่จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเบาหวานแล้วฉีดยาที่มีชื่อว่าอินซูลิน
อืม
หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นเบาหวานที่รับประทานยาในกลุ่มของซัลโฟนิลยูเรียนะคะพี่แมว
อืม อืมค่ะโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะ เอ๊ะ เคยมีข่าวประกาศของกรมควบคุมโรค บอกว่าคนเป็นเบาหวานขับรถไม่ได้ ประเด็นนี้คุณหมอเอจะเคลียร์ยังไงดีคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าจริงๆเบาหวานเนี่ยพอพูดคำว่าเบาหวานมาจะมีทั้งเบาหวานที่คุมได้และก็เบาหวานที่คุมไม่ได้นะคะดังนั้นที่กรมควบคุมโรคกำหนดมานะคะจะกำหนดมาสำหรับเบาหวานในรายที่ยังควบคุมโรคไม่ได้ค่ะ
และต่อไปนะคะ บอกว่าเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงอินซูลิน เอ๊ะ แล้วคนที่เป็นเบาหวานแล้วต้องฉีดอินซูลิน อันเนี้ยเราต้องเตรียมตัวพิเศษอย่างไรไหมคะ ก่อนที่เราจะไปขับรถค่ะ
ค่ะในรายที่ฉีดอินซูลินเนี่ยนะคะจริงๆอินซูลินเนี่ยมันเป็นยาที่ดีมากเลยนะพี่ค่ะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการใช้อินซูลินก็ต้องใช้อย่างปลอดภัยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะตัวที่เราจะต้องมีความระมัดระวังก็คือการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ
อืม
ดังนั้นคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่ฉีดอินซูลินแล้วจะไปขับรถนะคะ
อืม
แรกเลยนะคะ ต้องเจาะระดับน้ำตาลปลายนิ้วตัวเองก่อนที่จะไปขับรถนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าระดับน้ำตาลปลายนิ้วออกมาเกิน 90 ถึงเกิน 100 อันนี้โอเคเลยค่ะโอเคขับรถได้ค่ะแต่ว่าถ้าระดับน้ำตาลในเลือดน้อยกว่า
อืม
70อะค่ะอันนี้นะคะแปลว่าท่านมีอาการน้ำตาลท่านมีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำละ
อืม
ต้องแก้ไขค่ะอันนี้คือข้อแรกนะคะ
อืม อืม
ข้อต่อไปอะค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำยาก็ต้องตรงเวลา
ค่ะ
ทานอาหารก็ต้องตรงเวลาและฉีดยากับทานอาหารก็ต้องสัมพันธ์กันให้ดีนะคะ
อืม อืม
หน้าซองยาจะเขียนไว้อย่างชัดเจนค่ะยาอินซูลินบางตัวฉีดแล้วต้องทานอาหารภายใน
อืม
15 นาที
อืม
ยาอินซูลินบางตัวฉีดแล้วต้องทานอาหารภายใน 30 นาที ก็ทำตามนั้นเลยนะคะ
อืม
ทีนี้ข้อต่อไปอะค่ะนอกจากที่ว่าจะเอายาติดตัวไปนะคะไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหน อย่าลืมนะคะต้องพกสมบัติเพิ่มขึ้นอีก2อย่าง <laughs> สมบัติชิ้นแรกนะคะก็คือเอาเครื่องตรวจน้ำตาลไปด้วยอันนี้สำคัญมากต้องเอาเครื่องตรวจน้ำตาลไปด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสมบัติที่คนไข้เบาหวานต้องพกติดตัวเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วข้อที่2นะคะก็คือต้องพกอุปกรณ์การช่วยตัวเองเวลาที่มีอาการน้ำตาลในเลือดต่ำอะค่ะ
อืม
ง่ายๆนะคะอาจจะเป็นลูกอมเป็นของว่างนะคะตัวที่แบบว่าจะแก้น้ำตาลเร็วๆเนาะพี่เนาะ
อืม อืม
ก็คงต้องอนุโลมให้เขาติดน้ำหวานแล้วพี่เนาะ ให้เขาติด
อืมค่ะ
พวกน้ำผลไม้นะคะ
อืม
ที่ว่าจะแก้อาการน้ำตาลต่ำได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสักข้อหนึ่งก็คือข้อสุดท้ายนะคะก็คือเมื่อไรก็ตามที่ท่านมีอาการที่ผิดปกติหรือสงสัย
ค่ะ อืม
นะคะชักไม่แน่ใจเริ่มมีใจสั่นเริ่มสงสัยว่ามีน้ำตาลในเลือดต่ำ
อืม อืม
ต้องหยุดรถหาที่จอดรถแล้วก็เอาสมบัติออกมาใช้ค่ะต้องเอาเครื่องตรวจน้ำตาลมาเจาะดูแล้วก็ต้องรับการแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ทีนี้แก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งแน่ใจนะคะต้องแก้ไขให้ระดับน้ำตาลเนี่ยขึ้นเกินเกณฑ์ที่เหมาะอย่างน้อยก็ 90-100 นะคะแล้วต้องมั่นใจค่ะ
อืม
ว่าท่านมีระดับความรู้สึกตัวที่เต็มร้อย ก่อนที่จะไปทำการขับขี่ต่อค่ะ จริงๆเวลาขับขี่รถนะคะอย่างปลอดภัย ถ้าพกเพื่อนไปด้วยก็จะดีแล้วพี่เนาะ ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเห็นด้วยค่ะว่าต้องมีเพื่อนไปด้วยนะคะคุณหมอบอกว่าจะต้องมีสมบัติติดตัวไปด้วยนะคะคือเครื่องเจาะน้ำตาลแล้วก็อุปกรณ์ที่จะช่วยชีวิตเวลาเราเกิดน้ำตาลต่ำนะคะ ถามต่อเลยค่ะว่าแล้วเราจะต้องเจาะน้ำตาลเวลาไหนบ้างอะคะตอนที่เรากำลังขับรถอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะเพราะนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะหนึ่งก็คือว่าก่อนขับนี่เราก็จะต้องเจาะก่อนนะพี่เนาะ
อืมค่ะ
ระหว่างที่ขับรถเนี่ยค่ะมันก็จะมีหลายๆกรณีนะคะคือเมื่อไรก็ตามที่เริ่มอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเองจะชักไม่แน่ใจละว่าเสี่ยงต่อการเกิดน้ำตาลต่ำอันนี้ค่ะก็ควรจะเจาะเช่นสมมติว่าบังเอิญมันเลยเวลาทานข้าวแล้วมันจำเป็นจริงๆซึ่งจริงมันไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ
อืม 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 อ่า อืม ต้องดูเวลาอืม
ใช่ค่ะค่ะก็จะต้องเจาะแล้วค่ะหรือว่าในบางรายที่แบบขับรถทางไกลเนาะพี่เนาะขับรถทางไกลเนี่ย
อืม อืม
มันก็ต้องมีการพักหยุดเจาะเลือดบ้างค่ะอาจจะ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยท่านก็พักเจาะเลือดดูนะคะจะได้ยืดเส้นยืดสายเข้าห้องน้ำด้วยเนาะพี่ค่ะ
อืม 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 นี้ก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะได้รับคำตอบที่เคลียร์ใจแล้วนะคะว่าผู้เป็นเบาหวานนั้นขับรถได้หรือไม่นะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอเอนะคะที่มาให้ความกระจ่างเคลียร์ปัญหาให้กับเราในวันนี้นะคะและสำหรับวันนี้รายการ5ข้อขอเคลียร์เรื่องเบาหวาน จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ